จากมังกรจีนแผ่นดินใหญ่สู่ดินแดนขวานทองจากเด็กขายก๋วยเตี๋ยวข้างถนนสู่เจ้าของธุรกิจหมื่นล้านในช่วงเวลาไม่นาน ถึงแม้จะเคยล้มจะเคยแพ้สักกี่ครั้งเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ท้อถอยเพื่อทำให้ฝันเป็นจริงและคำว่าแพ้ไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของเขาคนนี้ เขาเกิดที่อำเภอหนานจิงมณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีนหรือเป็นที่ทราบกันว่าเป็นที่ตั้งโบราณสถานมรดกโลกบ้านดิน ชีวิตในวัยเด็กของคุณจางถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากในแต่ละวันที่ผ่านไป เขาได้แต่เฝ้าฝันถึงอนาคตที่สดใส ภายหลังกำแพงอาคารดินแห่งนี้จนวันหนึ่งเขาก็ได้รับข่าวดีจากคุณพ่อที่อยู่เมืองไทย ท่านได้เขียนจดหมายให้ไปหาที่ประเทศไทยและนั่นเป็นครั้งแรกที่คุณจางควายทองคิดว่าอนาคตที่สดใสรอเขาอยู่ วันแรกที่เข้ามาเมืองไทยเขาก็ต้องเจอกับความผิดหวังเมื่อเขาได้พบกับคุณพ่อที่ไม่ได้พบเจอกันมานานหลายปี เพราะสภาพของคุณพ่อในวันนั้นลำบากย่ำแย่เป็นอย่างมากท่านต้องขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างถนนขายก็ขายได้แต่ตอนเย็นจึงทำให้ฐานะของคุณจางตอนนั้นย่ำแย่มาก และนั่นทำให้คุณจางท้อแท้และหมดหวังเป็นอย่างยิ่ง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาต่อสู้ทุกอย่างทำเกือบทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นขายก๋วยเตี๋ยว ถีบสามล้อ เด็กเดินพลอยที่แม่สอด เซลล์ขายโคมไฟ เป็นล่ามให้กับบริษัทจัดหางาน มัคคุเทศก์ เปิดบริษัทแลกเปลี่ยนเงินตรา คาบาเร่โชว์ บริษัททัวร์ หรือแม้แต่ขายถ่านไฟฉาย บริษัท Import Export และสุดท้ายคุณจางก็ได้ตัดสินใจทำธุรกิจการเกษตรซึ่งเป็นการตัดสินใจทำธุรกิจอย่างจริงจัง และเป็นจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์สินค้าการเกษตรแบรนด์ของควายทอง
พี่รวยเพราะควายทอง พี่รวยเพราะควายทอง พี่รวยเพราะควายทอง
ควายทองควายทองควายทองมาเถอะ
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังมีอาชีพเป็นเกษตรกรรม ชาวนาไทยเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติ ปัจจุบันนี้ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้ต้นทุนของเกษตรกรชาวไทยค่อนข้างที่จะสูง เราต้องการลดต้นทุนของเกษตรกร เราอยากจะทำสินค้าเครื่องมือการเกษตรที่มีคุณภาพ ราคาถูก นี่เป็นที่มาของการทำธุรกิจตัวนี้นะครับ ที่มาของควายทองมาจากไหน ตั้งแต่อดีต คนไทยมีความผูกพันกับควายมาก ควายช่วยเหลือมนุษย์ช่วยคนไทยทำการด้านการเกษตร ควายไม่เคยบ่น ควายไม่เคยหักหลัง คนไทยสมัยก่อนก็รักควายมาก แต่ปัจจุบันนี้ด้วยโลกเปลี่ยนไป ควายเริ่มหายจากภาคการเกษตร มีเครื่องเครื่องยนต์มาทำแทน แต่คนเราก็ลืมบุญคุณของควาย ทุกวันนี้ยังใช้ชื่อด่าเป็นควายว่าโง่ จริงๆแล้วควายไม่โง่ ควายช่วยเหลือมนุษย์เราตลอด เราไม่ควรลืมบุญคุณของควาย เราควรที่จะเชิดชูควาย ควายทองก็คือเป็นเครื่องมือการเกษตร คำว่าทองมีค่ามาก ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คือมีค่า ผมก็เลยคิดขึ้นมาว่าควายควรที่จะคู่กับคำว่าทอง นี่เป็นที่มาของคำว่าควายทอง
ควายทองมาเถอะพี่น้องชายควายทอง
หลังจากทุ่มเทแรงกายแรงใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่าน จนในปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์การเกษตรควายทองภายใต้การบริหารงานของคุณจางและทีมงานควายทองก็มียอดขายเพิ่มขึ้นทุกปีจนเกิดโปรเจกต์ที่ทำเพื่อเกษตรกรชาวไทยขึ้นนั่นก็คือโปรเจกต์ควายทองช็อปขึ้น
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สี่พัน กว่าราย ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เป็นรุ่นลูก รุ่นรุ่นสู่รุ่น แต่ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมๆ รูปแบบเก่าๆ ซึ่งเรามองเห็นว่าตรงนี้ภาระต้นทุนค่อนข้างที่สูง มันเป็นรูปแบบเก่า เราจำเป็นอย่างยิ่งต้องทำเป็นระบบ ไอ ที เข้ามาช่วย นั่นก็คือควายทองช็อป เป็นร้านรูปแบบใหม่ซึ่งใช้ระบบสแกนบาร์โค้ด ซึ่งใช้ระบบ ไอ ที อี อาร์ พี พี โอ เอส ระบบโลจิสติกส์ที่ทันสมัยที่ฉับไว เราตั้งใจตั้งเป้าหมายไว้ว่าแต่ละอำเภอนั้นต้องเปิด หนึ่งถึงสอง สาขา เพราะฉะนั้นภายใน สาม ปีข้างหน้านี้เราต้องการเปิด หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศ การที่เปิดจำนวนสาขาเยอะนั้นมีอำนาจการต่อรองกับซัพพลายเออร์ มีหลายอย่างที่สามารถลดต้นทุนลงมาได้เยอะ ควายทองช็อปนั้นมีรูปแบบการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ ควายทองช็อปนั้น ไม่เพียงแต่ขายสินค้าเครื่องมือการเกษตร ยังขายอะไหล่ ทุกยี่ห้อทุกค่ายด้วย ซึ่งสามารถลดภาระต้นทุนของเกษตรกรไทยได้ เราจึงเปิดควายทองช็อปเพื่อที่จะลดต้นทุนทุกอย่างด้วยนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของควายทองช็อป
หลังจากเขาเครียดจากการทำงานหนัก เขาจะผ่อนคลายด้วยการเล่นเปียโน ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เขาชอบเล่นมากที่สุด จากความมุ่งมั่นและทุ่มเท จนมีวันนี้ วันที่ผลิตภัณฑ์การเกษตรภายใต้แบรนด์ควายทอง ก้าวเข้ามาเป็นผลิตภัณฑ์การเกษตรที่เข้ามาอยู่ในใจของเกษตรกรชาวไทย ต้นไม้พันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลก มาจากเมล็ดพันธุ์เม็ดเล็ก เดินไปพร้อมกับเราเพื่อความสำเร็จในอนาคตอันไกล เหมือนสโลแกนที่ว่า พี่รวยเพราะควายทอง พี่รวยเพราะควายทอง
ควาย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 คนที่ด่าไอ้ควายเพราะยังไม่รู้จักควาย ควาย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 คนที่ดูถูกควายนั้นมันโง่เกินคน คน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 ที่ด่าว่าควายนั้นคงจะไม่ใช่คน